เตือนพี่น้องบรรทุกอ้อย ระวังอย่าทำอ้อยตกหล่น อาจโดนปรับ 12,000 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เตือนพี่น้องรถบรรทุกที่บรรทุกอ้อยนะครับ อย่าได้ทำอ้อยตกหล่นนะครับ รัดให้ดีนะครับ ตามระเบียบของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ซึ่งหากทำอ้อยตกหล่นตามถนนนะครับ ท่านอาจจะโดนปรับถึง 12,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเคสที่โดนปรับมาแล้วนะครับ จึงนำมาเตือนพี่น้องบรรทุกอ้อยนะครับ ให้ระวังนะครับ กรมการขนส่งทางบก เดินหน้าเปรียบเทียบปรับเป็นเงินรวม 12,000 บาท จากกรณีที่รถบรรทุกอ้อยทำอ้อยตกหล่นกลางถนน ในพื้นที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว จนทำให้เกือบเกิดอุบัติเหตุ เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมานะครับ จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กต้องทำได้ต้องทำให้ได้ ได้โพสต์ข้อความสุดทน โพสต์ด่ารถมักง่ายทำอ้อยตกหล่นเกือบเกิดอุบัติเหตุในจังหวัดสระแก้ว โดยกรมการขนส่งทางบก สำนักงานขนส่งจังหวัดสระแก้ว ร่วมกับผู้กำกับการ สภ.วัฒนานคร และผู้บริหารของบริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัด ได้ร่วมกันสอบข้อเท็จจริงผู้ประกอบการและพนักงานขับรถบรรทุกอ้อยคันก่อเหตุ ณ บริษัทน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัด ซึ่งผู้ประกอบการและพนักงานขับรถคันดังกล่าวได้ให้การยอมรับสารภาพว่ารถบรรทุกคันที่ก่อเหตุในคลิปวิดีโอตามข่าว เป็นรถของตนเอง และพนักงานขับรถไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดว่าด้วยความปลอดภัยในการขนส่งตามที่กำหนดในกฎกระทรวง โดยไม่จัดให้มีสิ่งป้องกันไม่ให้สิ่งของที่บรรทุกตกหล่นรั่วไหล ซึ่งก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลหรือทรัพย์สิน ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. 2522 มาตรา 36 ทับ 131 เป็นความผิดที่เปรียบเทียบปรับได้ ดังนั้นนะครับ ทางกรมการขนส่งทางบกจึงดำเนินการเปรียบเทียบปรับผู้ประกอบการขนส่งเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ตามข้อหาความผิด และดำเนินการเปรียบเทียบปรับพนักงานขับรถคันก่อเหตุตามมาตรา 111/161 ฐานไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่ และเป็นผู้ขับรถ โดยในขณะขับขี่รถ ไม่จัดให้มีสิ่งป้องกัน ให้สิ่งของที่บรรทุกตกหล่นหรือปลิวไปจากรถอันก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญ หรือก่อให้เกิดอันตรายกับบุคคลและทรัพย์สิน เปรียบเทียบปรับเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท รวมแล้วเป็น 12,000 บาทสำหรับการเปรียบเทียบปรับในครั้งนี้นะครับ ดังนั้นก็จึงนำมาแจ้งเตือนพี่น้องรถบรรทุกนะครับ ที่บรรทุกอ้อยเข้าสู่หีบนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับ หาทางป้องกันนะครับทำตามกฎของกรมการขนส่งทางบกนะครับ คือความยาวในส่วนหัวรถก็ในระดับเก๋งความสูงก็จากพื้น3เมตร80นะครับ ความยาวจากท้ายก็ไม่เกินเมตร50นะครับ ให้มีผ้าแดงนะครับ และป้ายติดท้ายรถด้วยนะครับ ให้มีสิ่งรัดให้แน่นนะครับ ถ้าเป็นอ้อยท่อนนะครับ ก็ให้มีตาข่ายคลุมเพื่อไม่ให้ตกหล่นนะครับ ซึ่งทำตามแบบนี้แล้วนะครับ ท่านก็จะปลอดภัยไม่ถูกปรับนะครับ หากไม่ทำตามนะครับทำตกหล่นก็อาจจะโดนปรับ 12,000 บาทตามคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ